และนี่คือช่วงสุดท้ายของการเรียนของลูกศิษย์นะครับ ซึ่งช่วงสุดท้ายนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า เดี๋ยวครูเกรซจะให้ลูกศิษย์นั้นได้มีโอกาสโชว์ฝีมือ และโชว์ศักยภาพของตัวลูกศิษย์เองที่เรียนไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งในแต่ละแบบการเรียนนะครับ ครูเกรซก็ได้ติวเข้มให้กับลูกศิษย์อย่างละเอียดทุกแบบการเรียนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแบบไหนที่ลูกศิษย์ยังไม่เข้าใจหรือยังทำไม่ได้ ครูเกรซก็จะไม่ปล่อยผ่านนะครับ สอนจนกว่าลูกศิษย์จะเข้าใจนั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ครูเกรซจะเลือกบางแบบให้ลูกศิษย์นั้นได้โชว์ฝีมือ เพื่อในช่วงสุดท้ายนี้ครูเกรซจะให้คะแนนตัวลูกศิษย์ด้วยนั่นเองนะครับ
รูปปาก
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสชมผลงานของตัวลูกศิษย์นะครับ และรวมถึงด้วยครับได้สัมภาษณ์ลูกศิษย์สักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์นั้นจะไม่มีพื้นฐานในการทำเล็บมาก่อนเลยนะครับ ครูเกรซก็จะสอนตั้งแต่คนไม่มีพื้นฐานจนเรียนจบอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ และครูเกรซนั้นรับประกันงานสอนให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ว่าจบจากที่นี่ครับ ต้องเป็นช่างเล็บอย่างมืออาชีพมากที่สุดนั่นเองนะครับ
ไม่ลงค่ะ
อืม
มันติดง่ายอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ขอนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ไหมเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าครูอะหา หาสีที่มันแมท
อ๋อ
อืม ได้อยู่ไหมเอาอีกไหม
ได้ไหมพอแล้วค่ะครู
นะ
หนูไม่ค่อยชอบ
อ่ะโอเคแล้วก็เอามือลูบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนตัว top นะคะ ใช้ตัว top แต่ว่าเล่นนิ้วกลางหลายรอบไปหน่อยเนาะ
จ้ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยถนัดทำ แต่ก็ ลองให้ทั่วก่อนเนาะ
จ้า ด้านนี้ครูยังไม่ถึงนะ
จ้ะ
อ่า ถามว่าเลอะขอบเล็บเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะเช็ดออกได้
อ๋อ
แต่ว่าต้อง อ่า ทาให้ทั่วเลย
ค่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่า
ก็ไม่ยากนะคะ
ไม่ยากเลย
ค่ะงาน
ใช่ใช่ใช่
หนูก็ไม่เข้าใจ
เคยเห็นไหม
อืม
ไม่เคย
หรือว่าไม่ชอบด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทาอะไรเงี้ย
อืม อ๋อแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นดำนะ
อ๋อพื้นอื่นก็ได้
ใช่สมมติหนูทาสีขาวพี่เอาผงกระจกขัดอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเร็วๆแต่ไม่ต้องกวักไกว
เอาละครับและตอนนี้นะครับลูกศิษย์ของเกตก็เรียนจบอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานของน้องด้วยนะครับวันนี้มีผลงานของตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับเกตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องจ๊ะจ๋าด้วยครับก็ขออนุญาตเรียกช่างจ๊ะจ๋าแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ยังไม่หกโมงเลยนะครับนะอากาศก็ดีด้วยในช่วงแบบหน้าหนาวแบบนี้นะครับอากาศสบายๆแล้วก็บวกกับอารมณ์ดีเรียนจบแล้ว <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยเพราะว่าครูเกตวันสุดท้ายเนี่ยจะให้ลูกศิษย์ได้ เลือกบางแบบเพื่อจะโชว์ผลงานของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอดูผลงานที่มือของน้องจ๊ะจ๋านิดนึงครับผม นี่เลยนะครับ โอ้มองไกลๆนี่บอกเลยว่าสวยเลยนะครับต้องมองใกล้ๆไฟนิดนึง นี่โอ้โหนะครับขอดูนิ้วโป้งด้วยนะครับผม นิ้วโป้งชี้ กลางนางก้อยครับโอ้ครบเลยนะสวยงามมากเลยครับ ต้องบอกว่าโอ้เป็นคนมือสวยด้วยเนาะนะก็ เท้าความนิดนึงคือน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นเป็นพี่น้องฝั่งลาวนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยอยู่กับพี่สาวเนาะแล้วก็แบบมาแบบว่ามาขายเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ยโอ้เก่งมากต้องบอกว่า อยากมาเรียนด้วยนะครูเกก็เล่าให้ฟังว่าโอ้น้องแบบมีความตั้งใจมากเลยนะครับแต่ว่าอาจจะด้วยอาจจะไม่ได้คนไทยใช่ไหมแล้วก็เอ๊ะจะสื่อสารดีแบบได้ไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วจบจนได้เลยโอ้โหนะอยากจะปรบมือดังๆทีเดียวนะครับถามความรู้สึกก่อนเลยครับน้องจ๊ะจ๋าเป็นไงบ้างครับตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วเพราะว่า คือสามวันเร็วมากเลยนะน้องจ๋านะ
ค่ะ
เวลาเดินเร็วอะ
ยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
เออยังไม่อยากกลับเลย <laughs> เห็นบอกว่าชวนกินหมูกระทะอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> นะครูเกศบอกว่าเออตอนนี้ครูเกศก็บอกว่าเออหมูกระทะนี่คิดถึงน้ำหนักขึ้นอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> นะถามความรู้สึกก่อนครับน้องจ๋าครับเป็นไงบ้างครับวันแรกที่ต้องบอกว่าไม่มีพื้นฐานเลย
ค่ะ
ก็แค่ไปเป็นลูกค้าเขาใช่ไหมชอบไปทาสีขาวจำได้
ค่ะ
นะตอนนี้เราเรียนจบหมดทุกแบบแล้ว ยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับ
ก็นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะครับเออต้องบอกว่าจากจากไม่มีความรู้จนตอนนี้เรียนจบแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
รู้สึกไงบ้างครับเล่าความรู้สึกให้ฟังนิดนึง
ก็ ก็ดีค่ะก็คือไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะก็คือก็ทำได้
เออ ครับผมโอ้นี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูครู่เกสก็สอนง่ายเข้าใจง่ายค่ะ
ครับก็สั่งเข้าใจง่ายใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกก็กังวลเฮ้ย
ใช่ค่ะ
กลัวว่าครูจะดุ
กลัวว่า ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เพราะว่ามีครูเกศเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไลน์มาบอกว่าเออครูอย่าเพิ่งดุหนูนะอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเราเราดุอย่างที่คิดไหมครับ
ไม่ดุค่ะใจดีค่ะ
ไม่ดุเลยเนาะเออ
ค่ะ
ก็แต่ละแบบที่เรียนไปค่อนข้างเข้มข้นนะเพราะว่าครูเกศบอกว่าเกือบสามสิบแบบนะครับสามวันเต็มสามวันเรียกว่าคือครบวงจรเนี่ยมันจะเรียนเยอะมากแต่ว่าครูเกศก็แบบติวเข้มให้แบบต่อแบบเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ส่งงานแต่ละครั้งเป็นไงบ้างครูเกศให้ผ่านง่ายไหม
ให้ผ่านค่ะ
ผ่านผ่านทุกแบบใช่ไหมแล้วแล้วแล้วผ่านง่ายไหมครับ
ใช่ค่ะ ง่ายอยู่ค่ะ
ผ่านง่ายโอ้ ปกติหลายๆคนคือส่งไปแต่ละครั้งเนี่ยเดี๋ยว ครูเกรซให้แก้อีกแก้อีกเนี่ยแต่ว่าน้องน้องจ๊ะจ๋านี่ผ่านเลยนะทีเดียวนะ
ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับมีแบบไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับตั้งแต่เรียนมา
อ่าชอบอ่ากระสีกระจกค่ะ
อ๋อสีกระจกนะโอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตถามในมือเลยแล้วกันในมือนี่มีมีแบบไหนบ้างครับผม
ใช่ อ่ามีงานติดฟอยล์ค่ะ
ติดฟอยล์ครับผม
ค่ะแล้วก็กาแล็กซี่
กาแล็กซี่ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าสามอ่า cat eye สาม ดีค่ะ
Cat Eye สามดี อ่าสวยเหมือนกัน
แล้วก็ cat eye
แล้วก็ Cat Eye นะครับ
แล้วก็สีกระจกค่ะ
สีกระจก mirror นะครับนี่ครูเกตปรบมือให้เลยนะครับอันนี้คือเป็นบางแบบเพราะว่าจริงๆเรียนเยอะกว่านี้แต่ว่าคือเราให้ทำเฉพาะลองลองทำดูก่อนนะแล้วผลงานแต่ละวันได้ไปอวดให้บ้างไหมครับ
ค่ะ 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 ไปอวดพี่สาวค่ะ
อ๋อให้พี่สาวดูเหรออ๋อครับพี่สาวว่าไงบ้าง
ค่ะ ตกใจค่ะ
ตกใจเลย <laughs> ว่าไอ้แบบ
ทำ
เชื่อฝีมือไหมอะไรเงี้ยเออ
ค่ะคิดว่าไม่ใช่เราทำอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นครูทำใช่ค่ะ
เออ คิดว่าเป็นครูเกตทำให้ใช่ไหมเออครูเกตบอกว่าไม่มีทางช่วยแน่นอน <laughs> มีแต่สอนแล้วให้ทำเองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่สาวก็ชอบใช่ไหมครับชอบผลงานเออ
ชอบค่ะ
มีมีบอกให้ทำไหมให้เราทำให้ไหม
ค่ะรออยู่ค่ะ
เอารออยู่เลยนะโอ้โหนะครับก็เห็นได้ข่าวว่าน้องจ๊ะจ๋าก็อยากจะเปิดร้านด้วยใช่ไหมเร็วๆนี้เนาะแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าแถวนั้นก็คนเยอะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบสาวๆออฟฟิศหรือว่าวัยทำงานนี้เนาะนักศึกษาก็มีนะครับ
เยอะอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออรู้สึกไงครูเกตบ้างครับ ไปได้เจอครูเกตวันนี้วันที่สามรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า
ครูเกตเป็นคนยังไงบ้างครับในความรู้สึกส่วนตัวเรา
ใจดีค่ะ
ใจดีใช่ไหม
คือวันนี้ ไม่อยากกลับแล้ว
<laughs> โอ
อ้ยากจะอยู
ใจดีจนไม่อยากกลับเลยนะ
่
เออ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาถามครูเกตบ้างดีกว่าว่าลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างครับครูเกตครับ
ก็ จ๊ะจ๋านะคะเขาเป็นคนที่มีความพยายาม
ครับผม
ในเรื่องของการที่จะเรียนนะคะถึงแม้ว่าต้องเท้าความอะค่ะน้องเอ่อจะเขียนหนังสือภาษาไทยไม่ได้นะคะ
ครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะก็คือเราเรามองเห็นถึงความพยายามในการที่จะมีอาชีพนะคะที่จะอ่าดำรงอาอาชีพในในประเทศไทย
ครับผม อ่าอยากมีธุรกิจของตัวเองด้วยครับผม
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือน้องก็เลยแบบทักมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออโอเคเราเราอยากสอนเขา
ครับ
นะคะ แต่ว่าน้องดีตรงที่ว่าน้องอ่ะอ่านภาษาไทยได้
อืม
ค่ะก็เลยง่ายสำหรับเขาแต่คราวเนี้ย ตอนที่ก่อนจะสอนน้องอะค่ะเราก็แค่กังวลแค่นั้นเองเพราะว่า
ครับ
อ่าด้วยด้วยความที่น้องไม่รู้นะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าน้องอ่านได้ทุกคำหรือเปล่าทุกคำที่ครูส่งไปให้อ่านหรือเปล่า
ครับ ครับ
แต่น้องอ่านได้หมดครูก็สบายใจแล้วก็บวกกับการที่เขาทำงานตามที่ครูบอกได้
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นเลือกไซส์เล็บ
ครับ
ตะไบทรง นะคะการทาสีเขายังบอกกับครูเลยค่ะว่าเขาทาสีได้เลอะเนาะแต่ว่าพอเรามาเรียนรู้เทคนิคเขาก็ทาสีได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ โอ้โหครับผม
ครูก็เลยสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาไปเปิดร้านได้
นี่เปิดร้านได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเขาทาสีแบบคือทาสีได้ดีอะค่ะคือเขาเป็นคนที่ระวัง
ครับ
ในเรื่องของการทาสีเพราะเขาแบบกลัวมันเลอะครูก็บอกไม่เป็นไรถ้าเลอะแล้วก็เช็ดเพราะว่าถ้าเราเอ่อเลอะแล้วเราไม่เช็ดเนี่ยมันก็จะ
ครับ
งานไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ว่าเขาเลอะนิดเดียวค่ะแล้วเขาก็เช็ดนะคะงานถึงออกมาดีอะค่ะ
อืม ว้าวนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ดีที่สุดเดี๋ยวครูเกตก็คงไม่ให้กลับแน่นอน
ค่ะ
<laughs> ให้อยู่กันสองสามทุ่มนะแต่ว่านี่คือแสดงว่าผ่านทุกแบบแล้วนะครับนะส่วนตัวน้องจ๊ะจ๋ามีช่วงแรกๆวันแรกๆเนี่ยมีติดปัญหาเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้ติดเลยค่ะค่ะก็คือ
ไม่ติดเลยโอ้เก่งมากเลยนะฮะ
ครูบอกเราก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออครับผมเพราะว่าลูกศิษย์แต่ละท่านก็จะมีแล้วแต่ปัญหาเจอแตกต่างกันไปแต่ว่าน้องจ๊ะจ๋าไม่ติดเลยโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่างานหินอ่อน้ก็
โอ
อ๋อเขาเขาบอกว่างานหินอ่อนเขาใช้ระยะเวลานานนิดนึง
อ่า
อ๋อใช้เวลานานหน่อยใช่ไหมฮะเออหินอ่อน
เอาง่ายๆตั้งแต่เรียนมาน่าจะนานสุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้โหก็เทคนิคเคล็ดลับต่างๆก็ได้จากครูเกตไปเยอะนะครับเออแต่อย่างที่บอกครับเรียนจบไปแล้วก็
เยอะค่ะ
เราก็เหมือนพี่น้องกันนะครับมีอะไรก็ติดต่อกันได้ตลอดนะครับไม่ได้หายไปไหนนะเพราะว่าลูกศิษย์ของครูเกตในหลายท่านก็เรียนจบไปก็อาจจะไม่มีเวลาเพราะไปเปิดร้านรับลูกค้าเต็มเลยนะครับนะแต่สุดท้ายแล้วก็ถ้ามีแบบใหม่ๆที่ลูกค้าของตัวเองเนี่ยสงสัยก็มาถามครูเกตได้ยังก็ยังยินดีต้อนรับเสมอนะครับเออ
ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคนะครับน่าจะเต็มอิ่มนะครับสุดท้ายนี้ให้ครูเกตอวยพรลูกศิษย์ท่านนี้หน่อยนะครับผม
ได้ค่ะ
นะก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ
ก็สุดท้ายนี้นะคะครูขออวยพรให้จ๊ะจ๋าประสบความสำเร็จในอาชีพนี้มีลูกค้าเข้ามามากมายเงินทองไหลมาเทมานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับผมแสดงความยินดีครับน้องจ๊ะจ๋าครับช่างจ๊ะจ๋าของเรานี่ฮะโอ้จากพี่น้องคือบ้านพี่เมืองน้องจะบอกอย่างนี้ฝั่งลาวนะครับเก่งมากๆเลยนะครับอายุยังน้อยอยู่เลยเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องจ๊ะจ๋าครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองเองโอ้โหยังลูกค้ารอเราอีกไกลเลยทีเดียวนะครับนั่นขอให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้อาชีพนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องจ๊ะจ๋าและขอบคุณครูเกตด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ